รวมทุกอย่างนะคะ ก็ ยี่สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน
พี่ได้เคยได้ข่าวแบบกระซิบกระซิบว่าแมลงเมี่ยงนี่เป็น lgbtq
ที่สุดของพรหมจรรย์ที่สุดของพรหมจรรย์เคยช่วยตัวเองปะ
มาโอ้ย
ไม่
เฮ้ย
อ่า
เดี๋ยวใจเย็นไม่เอาไม่เคยเอา
อ่า น่าจะเป็นสื่อแรกที่เมี่ยงอะออกแล้วพูดในสิ่งที่เมี่ยงต้องการพูด ดูได้เลยแมลงเมี่ยงไม่เคยมีเรื่องผู้ชายใดๆ เพราะแท้จริงแล้ว
สวัสดีค่ะเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในรายการฉันนี่แหละตัวแม่แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องของเงินเงินทองทองและก็รักๆคล้ายๆกับน้องแมลงเมี่ยงขอเสียงปรบมือต้อนรับแมลงเมี่ยงพริตตี้เงินล้านเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปกติเนี่ยรายได้จากการเป็นพริตตี้เนี่ยเคยทำได้สูงสุดสถิติเดือนละประมาณเท่าไหร่
รวมทุกอย่างนะคะ ก็ ยี่สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน
ต่อเดือนเหรอ
ตอนนั้นพีคมากๆ อันนี้คือทำจากสถิติที่เคยทำมาพีคสุดๆ เมื่อสมัยนั้น
คือรวยมากๆเลยนะแมลงเมี่ยงทีนี้พี่ก็เลยต้องถามเลยรวยขนาดนี้เราไม่จำเป็นต้องมีผู้ชายไม่ต้องเป็นมีคนมาดูแลไหมเพราะว่าอะไรยังไงพี่ได้เคยได้ข่าวแบบกระซิบกระซิบว่าแมลงเมี่ยงนี่เป็น lgbtq
ที่สุดของพรหมจรรย์ที่สุดของพรหมจรรย์คือเอาจริงๆอ่ะพอเราเริ่มโตขึ้นใช้ไม่ได้ใช้คำว่ารวยนะคะใช้คำว่าเริ่มมีกินมีใช้ได้แบบที่ตัวเองอ่ะต้องการก็เริ่มรู้สึกว่าทำอะไรตามความรู้สึกตัวเองทำตามความชอบตัวเองแบบไม่เดือดร้อนใครดีกว่าสังเกตได้ไหมว่าตั้งแต่ตอนเมื่อก่อนที่โซเชียลดังๆเป็นเรื่องที่แบบว่าทุกคนก็จะมีข่าวในโซเชียลนะว่าคบคนนู้นคบคนนี้ดูได้เลยแมลงเมี่ยงไม่เคยมีเรื่องผู้ชายใดๆเพราะแท้จริงแล้ว คบผู้หญิงค่ะคบผู้หญิงค่ะแล้วก็เรื่องราวมันก็คือเมี่ยงก็มาแต่งงานก็คือเอาจริงๆอ่ะเมี่ยงไม่ได้บอกว่าเมี่ยงอ่ะ
เดี๋ยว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 คบผู้หญิงแล้วยังไงแต่งงานนี่แต่งกับผู้หญิงหรือแต่งกับผู้ชาย
ผู้ชาย
เมื่อกี้พูดอยู่เลยว่าก็ชอบผู้หญิงแล้วอยู่ดีๆมาเปิดประเด็นอะไรอยู่ดีแต่งงานกับผู้ชาย
อ่า อ่ะอยากให้ประชาชนนะคะและคุณพี่แยกออกว่า lgbtq สมัยนี้แยกเป็นหลายประเภทตัวเมี่ยงอ่ะคือตัว Q หรือเรียกว่า queer Q คือ queer ตัวนี้หมายถึงว่าชอบได้หมดไม่ใช่แค่จำกัดเพศแต่ไม่จำกัดเลยว่าคนนี้เป็นใครไม่ใช่ไม่เลือกนะคะแต่ว่าจะเป็นคนที่ฉันรู้สึกกับคนคนนี้ฉันชอบคนคนนี้ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นเกย์เป็นกระเทยเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนั่นคือเมี่ยงจำกัดความต้องเลือกตัวอักษรพวกนี้เมี่ยงจัดว่าเมี่ยงเป็น queer
คือได้หมดถ้าสดชื่นว่างั้น
ได้หมดถ้าสดชื่นก็คือคือมันก็จะเป็นช่วงเหมือนช่วงที่แบบเลิกกับพ่อของลูกมาเนี่ย ก็คือเราไม่ใช่ว่าทุกคนต้องบอกว่าอุ๊ยเจ็บจากผู้ชายมาหรือเปล่าไม่เจ็บเลยค่ะเอาจริงๆตอนนั้นพ่อกับแม่ถ้าไปบอกแบบนี้ก็ช็อกแต่แม่กับพ่อก็พอจะทราบอยู่บ้างเพราะว่าคบทอมตั้งแต่เด็ก
จากที่ฟังฟังมาพี่ว่าเราเอียงไปทางผู้หญิงเยอะมากกว่าปะแต่เพียงแต่ว่าพอวันนี้เราเคยมีการแต่งงานมันก็เลยเหมือนมีข้ามช็อตขึ้นไปอีกช็อตหนึ่งว่า taste เราน่าจะไปผู้หญิงมาจากฟังฟังดูแล้วเนี่ยมันทรง
อ่า อ่า ข้ามช็อต ประมาณนั
ทอมตลอด้คบผู้หญิงคบทอมแล้วอยู่ดีมาแต่งงานกับผู้ชายอะไรเงี้ยคืออะไรอ่ะ
น มีคุณพ่อคุณแม่ที่ค่อนข้างที่จะไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะบรรลุได้และหน้าที่ที่เมี่ยงอะต้องเรียนมาตลอดคือตั้งใจเรียนเรียนให้จบทำงานแต่งงานมีลูกมีครอบครัวนั่นในมุมผู้ใหญ่เท่ากับ finish
ที่เราคบเพราะว่าเราต้องการแค่วัตถุประสงค์คือคือปิด job อะใช่ไหมอารมณ์เกี่ยวไหม
ไม่ตอนนั้นเจอเขาก็เป็นหนึ่งคนที่รู้สึกดีพอมีน้องมาเนี่ยมันก็เลยโอเคสร้างครอบครัวกันเลย
มีน้องก่อนแล้วค่อยแต่งงานมามีครอบครัวใช่ไหมแสดงว่าอ๋อ
ใช่ถูกต้อง เออพอท้องอ่ะมันก็เป็นความสุขของเรานะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีจังเลยมีลูกมาแล้วก็โอเคต้องการไปในรูทที่อยากได้ครอบครัวสมบูรณ์แล้วมันก็เราก็ไปสร้างครอบครัวดำเนินการใช้ชีวิตครอบครัวกันมาโอเคมันก็จะเริ่มรู้มุมกันว่าเราทำกันตรงนี้ดีตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ประมาณนั้น
อันนี้ทำเรื่องไหนจ๊ะ
ทำอืมเรื่องการใช้ชีวิต
อ่าทำเนี้ยอ่ะ
แต่ประเด็นพอเป็นเรื่องนั้นน่ะมันก็อาจจะยังไม่ได้ถูกจริตมากเท่าไหร่
อืมแล้วอยู่มานานไหมเอาตั้งแต่คบกันจนมีน้องเนี่ย
คบกันจนมีน้องเจ็ดปีเราแยกทางกันตอนที่มินาลูกสาวเนี่ยได้ได้เจ็ดขวบครอบครัวมันก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆในครอบครัวที่เขาบอกว่าไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันเนี่ยคือเรื่องจริงเลยนะมันเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องใหญ่ที่มันมาเราก็เลยเออไปดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มเริ่มใหม่พอเริ่มใหม่คือคราวนี้เราก็รู้แล้วว่าเราต้องการอะไรเราก็ไปทางนั้นเลย
และไอ้กลุ่ม แอล จี บี ที ที่เราพูดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยพี่ถามแบบตรงๆเลยเพราะเราเรียนรู้มาสองด้านไงเหมือนเรียนอะ
อืม อ่าอ่า
ไอเออ
<laughs> อยากรู้เป็นพิเศษ
คือฝั่งผู้หญิงกับฝั่งผู้ชายอะ feel กับเราจริงๆแล้วความแตกต่างหรือความสบายใจเอาใส่เอาใจใส่
อ่า
แอล จี บี ที เลยนะว่า
ให้เลือกเลยผู้หญิงผู้หญิงก็จะมีผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงผมยาวนมใหญ่ตัวสวยเหมือนกันกับทอมทอมก็จะมีแบบทอมที่มีความเป็นผู้นำและมี mindset ที่บางทีเหมือนผู้ชายแต่ความดูแลเอาใจใส่อะมันก็คือผู้หญิงพี่จะถามเรื่องอะไรพี่พูดมาเรื่องนั้นใช่ไหม
เออมันโอเคไหม แอล จี บี ทีส่งผู้ชาย
มันได้ดิพี่นึกออกปะถ้าเราเป็นหญิงอันนี้ให้พูดเข้าเรื่องตรงๆเรารู้ว่าจุดไหนอ่ะมันจะดีมันจะงามคือเราอ่ะสามารถแบบชอนชัยเอาอะไรต่างๆนานาได้เพราะเราในเมื่อเรารู้จุดเราอ่ะคนที่เขามีเหมือนกันเขาก็ต้องรู้จุดเขาแล้วรู้จุดเราถูกไหมพี่รู้แล้วว่าตรงเนี้ยพี่ชอบตรงเนี้ยพี่ชอบซึ่งเขามีสรีระผู้หญิงเหมือนเราอ่ะมันมันจะมีอะไรที่แตกต่างกันออกไป
อันนี้ถามเชิงลึกไปเลยทอมมันจะไม่ให้แตะตัวไม่แก้ผ้าไม่อะไรแต่เขาจะช่วยให้เราแบบโอเคทีนี้คำถามคือ
เออ เออ โอเคมากโอเคมากมากมากคอมมันก็จะมี one way two way ส่วนใหญ่อะที่เจออะเราเคยเจอมาหมดแต่ว่าพอหลังๆก็เลยมารู้ว่าถ้าเป็นทอมอะเราไม่รู้นะเราลองมาหมดแล้วเราก็มันก็มี feel ที่แตกต่างกันออกไปที่เป็นหญิงหญิงเลยมันก็จะเป็น feel แบบเริ่มนาบน่ารักกรุบกรีบเอ่อทอม one way ถ้าเป็นทอม two way ก็จะทำไม่ได้ดีเท่ากับผู้หญิงกับผู้หญิงที่เป็นเลสเลยแต่ถ้าเป็นทอม one way อะจึง ก็เลยรู้ว่าน่าจะชอบประมาณนี้ คือการที่ให้พี่หนิงที่เป็นดูวิชาการมานั่งถามเรื่องพวกเนี้ยเขินอยู่นะ
เฮ้ยไม่เฮ้ยมันดีดิเพราะว่าอะไรพี่พี่ถามตรงว่าพี่อยากรู้คือเข้ากันมันเข้ากัน
เออ โอเค เข้ากันอ่ะตรงนี้ตรงนี้มันเข้ากันไปหมดมันก็โดนไปหมดจะขยับมุมไหนมันก็โดนแต่ถ้ามันเข้าไปมุมเดียวมันก็จะยังไงล่ะมันก็ต้องยังไงอะหา
มันเข้ากันเออ อ๋อ อ่าก็ซึ่งปรับแก้แล้วไอ้มุม
อ่ะมันปรับแก้แล้ว
มันไม่ไอ้ของเดิมมันปรับแก้ไงมันก็เข้ามุมไม่ได้ไอ้นี่มันเข้าดี
เออ อ่ะ แล้วเรารู้อยู่แล้วว่ามันพูดได้ขนาดไหนเนี่ยข้างในอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าข้างในของผู้หญิงเออบางคนอาจจะไม่เรียกว่าหมกมุ่นหรือหรือว่ามันทุกผู้หญิงทุกคนควรรู้
พูดได้สบายๆเออ ทำไมไม่ไม่ เราคุยเรื่องเรื่องธรรมชาติฉะนั้นตอนนี้เราคุยได้หมด
อ่าผู้หญิง แม่ถือมือมาอย่างนี้นะแม่ถือมือมาอย่างนี้อันนี้คือคือกิมิการที่แม่จะเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมแม่จะรู้อยู่แล้วว่ามันมีจุดอยู่ตรงไหนเคยช่วยตัวเองปะ
มาโอ้โห
ไม่แอ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นไม่เอาไม่เคยเอา
อ่า พี่เขา
เล็บยาวใส่ไม่ได้เดี๋ยวพังหมด
เออ มันมีวิธีมันเข้าไปตรงนี้ใช่ปะมันก็สามารถที่จะ
เอ
อะไรอ่ะ
อ
อีที่โดนแบนต้องเก่งต้องรู้จังหวะต้องได้
สรุปคือจริงๆแล้วอ๋อ ต้องคือมือคือจริงปัญหามันไม่ใช่อยู่ที่ผู้หญิงผู้ชายเว้ยถ้าอย่างนั้นนะเพราะผู้ชายก็มีมือ
แต่ผู้ชาย
ผู้ชายมีมือมีอุปกรณ์
ไม่รู้แต่มือมันหยาบอ่ะ เมี่ยงเป็นคนรักษาผิวและเวลาที่เราอ่ะจะได้จับ
ทำไมไม่ซื้อครีมบำรุงหัดฉีดวิตามินอะไรก็ทำได้คือ
ฮอร์โมน
อืม
แล้วความใส่ใจที่เขามีให้เราอ่ะมันจะมากเท่ากับผู้หญิงที่เขาไม่มีอาวุธแบบนั้นได้ยังไง
แต่ถ้าเทียบจริงๆแล้วมือแต่มันก็ไม่ใช่ทอมทุกคนจะทำเก่งปะวะบางคนมันก็ไม่ได้เรื่องมันมีเยอะแยะผู้ชายที่
เออ แน่นอนแน่นอน แน่นอนก็ถึงบอกไงว่าชีวิตนี้เจอสักหนึ่งคนที่เข้าล็อกถือว่าเป็นบุญบารมีอันดีที่สุด
โอ้ โอเค
นึกออกปะ
พี่ว่าผู้ชายเข้าใจผิดไอ้ตัวเองเยอะ
อ่า
คิดว่าตัวเองเก่ง
อ่า
เจ๋งแล้วก็ดีเออแล้วก็พยายาม
ซึ่งบางทีผู้หญิงก็แกล้ง support ไปอย่างนั้น
เมคเออ แล้วผู้ชายก็รู้สึกว่าตัวเองแน่มากโอเคมากคู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จจริงๆในเรื่องเนี้ยต่ำมากๆแต่ผู้ชายรู้สึกว่าสำเร็จเยอะแล้วผู้หญิงก็ฟินมากหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาไม่ได้รู้เลยเนาะว่าจริงๆผู้หญิงแอบเก็บกดเยอะเนาะ
อืม อืม ต่ำมากๆอ่าอ่า ปัญหาชีวิตครอบครัวมันเกิดขึ้นเยอะมากเราก็แค่เลือกทำในสิ่งที่เราควรทำก่อนนะตรงนั้นหมายถึงว่าโอเคเรามีครอบครัวเราใช้ชีวิตครอบครัวไปในวันไหนที่เราไม่มีอะไรผิดไปจากศีลธรรมเราไปต่อเลยแต่พออันเนี้ยพอมาเจอ feel เนี้ยเขา support feel เราอันนี้มันต่างคนต่างให้ให้ทุกอย่างให้ความสุขให้ความเข้าใจให้ในหลายๆเรื่องให้ในหลายๆเรื่อง
อ๋อให้หลายๆเรื่องที่สำคัญคือให้ให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเออ
ด้วยให้หลายๆแค่เรื่องนี้ ไม่แล้วคือคือพอเราไปเจอคนที่ทุกอย่างมันรสนิยมตรงกันเข้าล็อกกันคุยกันเข้าใจเราไม่ต้องพูดจาอะไรกันยากเลยทะเลาะกันก็มีความเข้าใจที่ตรงกันจะใช้ได้ทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าเออจะเข้ากันทุกอย่างได้แต่พูดความเข้าใจให้ตรงกันแล้วชีวิตทุกชีวิตที่เป็นชีวิตคู่มันรอดไม่ใช่แบบนั้นน่ะพี่หนิง
แล้วลูกอะรับเราได้เหรอว่าเอ้ยแม่ อะไรอย่างนี้
อา ลูกเมี่ยงอะ ลูกสาวอะค่ะ จะบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ห่างกันไปเลยค่ะ แยกกันอยู่ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้ว่า เออ ความโชคดีคือการเลี้ยงดูพ่อของลูกเขาเลี้ยงมาดี ตัวเราก็คุยกับลูกดี และคนรอบข้างแบบพี่เลี้ยง ญาติ ๆ เขาที่ช่วยเขา คุณอาเลี้ยงลูกเรามาได้ดีมาก ๆ และทำให้ลูกเราอะเป็นเด็กที่เข้าใจอะไรได้ดีมาก ความโชคดีเขาเจอสภาพแวดล้อมที่ดี ทั้งในบ้านแล้วก็ที่โรงเรียน
ทีนี้พี่ถามนิดนึงสมมติไอ้สังคมที่ตอนนี้เขาบอกว่าขอไปประท้วงขอให้มีการจดทะเบียนสมรส
อา
มีการแต่งงานกันนับเป็นเพศจริงจังเราเห็นด้วยไหมกับไอ้กฎหมายที่จะมารองรับหรือว่าจริงๆแล้วคนเราคบกันก็ได้ไม่ต้องมาเอากฎหมายเอาเงื่อนไขของทางสังคมมาบีบบังคับเป็นตัวล็อกเรามองเรื่องพวกนี้ยังไง
อา เออ มันมีคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ส่วนตัวเมี่ยงอะเห็นด้วยกับทุกความคิดเห็น น้อมรับ แต่เมี่ยงก็จะเจอคนที่เขาอะอยู่ด้วยกันจริงจังมาก เป็นคู่ผู้หญิงกับผู้หญิงที่อยู่กันมานานมาก ๆ เหตุผลเขาฟังขึ้นมาก ถ้าในมุมของเขาคือเขาซื้อบ้านด้วยกัน ถ้าเขาตายอะบ้านนั้นน่ะก็ต้องตกไปเป็น สมมุติบ้านเป็นชื่อแฟนเขา มันก็ต้องตกไปอยู่กับ
ครอบครัวเขาที่ไม่ใช่อ่า
ใช่ ที่ไม่ได้ดูแลกันมาเลยใดๆ
แล้วก็ไม่ได้ทำร่วมกันมา
อา แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ดี ๆ วันหนึ่งฉันมี ฟ เขามีแฟนเขา
ไม่ไม่แต่มันทำมรดกได้นี่
มันจะมีข้อกฎหมายหลาย ๆ อย่าง อา โอเค ถ้าเรื่องนั้นมันก็ต้องไปศึกษากัน ถ้าอยู่ดี ๆ แม่งร่วมสร้างกันมา สร้างกันมา ตายมา ไม่มีอะไร confirm มันก็ไป และอีกอย่างหนึ่งนาทีชีวิตคุณจะเดินเข้าห้องผ่าตัด หมอจะต้องให้เซ็นยอมรับจากญาติ
อืม
เธอเป็นใคร เป็นคนที่อยู่เป็นแฟน เป็นแฟนยังไงตามกฎหมาย มีใบทะเบียนไหม ไม่ คนที่จะเซ็นได้ต้องเป็นพ่อ เป็นลูก เป็นสามีภรรยา เซ็นไม่ได้อะ แฟนกูจะตายแล้วอะ ถ้ายังเซ็นไม่ทันอะ พ่อแม่เขาไม่เคยติดต่อมาเลย สิบ ปี ทำไงดี ผัวเขาก็ไม่มี เขาอยู่กับฉันมา ยี่สิบ ปีแล้ว ไม่เซ็นไม่ได้อะ ทำยังไง
อ่าอันนี้พี่ก็เห็นด้วยนะมันเป็นข้อคิดที่ดีนะเพราะว่าจริงจริงๆแล้วมันเหมือนแบบคือบางทีเราจะยกอะไรให้กันแล้วมันเป็นความรักที่ทั้งสองฝ่ายต่างต่างตอบแทนอ่ะมันก็ควรจะให้คนที่เขาดูแลเราไงเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ
ทำยังไง เออ เออ อา อืม ใช่ อา ดใช่ อืม
สามีภรรยาที่มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ใช่ ใช่
อยากให้ฝากเลยว่าแบบถ้าวันนี้สำหรับน้องๆที่รักในสายนี้
อา
เออแล้วไม่กล้าโชว์ตัวในสายด้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆอย่าง อย่าง เออ ก็เปิดไปเลย อืมไม่เป็นไร
เออ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีด้วยเรื่องหน้าที่การงานใด ๆ อยู่ ตอนนี้มันเปิดกว้างมากแล้ว เราก็เอาแต่พอควร เอาแต่พองามอะ ไม่ต้องอยู่ดี ๆ แสดงจุดยืนชัดเจน ปึ้ง ขึ้นมาพ่อแม่หัวใจช็อกก็มี ลูกก็มี ลูกพี่มีภรรยามีลูก ต้องใช้ความเข้าใจ ต้องใจเย็น ๆ ให้ภรรยาและลูกเข้าใจ แต่ให้เรารู้เลยว่าเรายังรับผิดชอบดูแลได้ อืม
วันนี้พี่ต้องขอบคุณน้องแมลงวิ่งมากๆเลยนะจ๊ะที่แบบว่ามาให้ความรู้เกี่ยวกับ
ค่ะ
แอล จี บีที
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพี่ว่าสังคมตอนนี้มันเปิดกว้างมากขึ้นแล้วแล้วก็เด็กๆทุกคนน่ะก็อยากใช้ชีวิตในแบบสไตล์ของตัวเองในความชอบในอะไรเงี้ยรู้สึกดีที่วันนี้น้องแมลงเมี่ยงเนี่ยมาบอกกับทุกคนเลยว่าเฮ้ยฉันเป็นอย่างนี้แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยมีความสุขกับสิ่งที่เป็นยังไง
ใช่ค่ะ อืม อา อืม
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผู้ชมหรือน้องๆที่เขาอยากมีชีวิตแล้วเขาสามารถประสบความสำเร็จได้จากสิ่งที่เลือกแล้วอะพี่ว่ามันมีอีกเยอะมากๆเลย
ก่อนอื่นนะเมี่ยงต้องขอบคุณพี่หนิงเลยที่ให้พื้นที่ในการที่เมี่ยงได้มาพูดตรงนี้เมี่ยงได้กับตัวเองก่อนนะเพราะว่านี่น่าจะเป็นสื่อแรกที่เมี่ยงอ่ะออกแล้วพูดในสิ่งที่เมี่ยงต้องการพูดเพื่อตัวเมี่ยงเองที่จะได้แบบปลดล็อกไปว่ามันเป็นแบบนี้เราได้เหมือนได้อธิบายในสิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะต้องอธิบายแต่มันไม่ใช่การอธิบายนะมันเป็นการบอกกับโลกนี้ว่าฉันมาแล้วฉันชอบแบบนี้ฉันมีความสุขแบบนี้เราประสบความสำเร็จได้ด้วยแบบนี้เราทำได้นะคะมันอยู่ที่การปฏิบัติตัวของเราการวางตัวและสิ่งที่เราเลือกที่จะทำการเป็นเพศทางเลือกหรือ lgbtq ไม่ได้ผิดอะไรเลยถ้าคนรอบข้างยังไม่เข้าใจว่าผิดเราลองกลับมาดูที่ตัวเราว่าเราทำดีหรือยังถ้าเราทำดีแล้วสิ่งนั้นให้รู้ว่าเราทำดีแล้วแต่ถ้าทำดีเท่าไหร่ก็ยังไม่เข้าใจเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราเพศเราไม่ได้ไปทำร้ายใครขอแค่อย่าไปฆ่าไปแกล้งใครไปทำผิดศีลธรรมก็พอ
นี่นะคะน้องแมลงเมี่ยง
เย
ของเรานะคะขอบพระคุณมากเลยสำหรับรายการในวันนี้นะคะ
้ ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะบ๊ายบาย